อัปเดตล่าสุดค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ งานวงล้อเหลือประมาณนี้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานวงล้อเอสปีแล้วก็งานลายเจาะตานะคะ ลูกค้าคู่ละ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะเขาสามารถมาเลือกดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือพี่ทางออนไลน์นะคะ สามารถแคปรูปได้เลยนะคะพี่งานจะเป็นงาน 1.2 เกือบทุกคู่เลยนะคะ พี่งานขอบ 1.2 นะคะนี่ลายเจาะตาคือสวยมากงานเจาะตาเหลือเท่านี้แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ งานวงล้อเอสปีสามารถเช็คก่อนได้นะคะ ว่าเหลือสีอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้ราคาถูกมากเป็นงานเหมานะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นงานประมาณนี้เลยนะคะ แบบโซนหน้าบ้านอยากให้พี่ๆมาเลือกกันที่หน้าร้านเลย เพราะว่าแบบงานคอทุงคอท่อลูกค้างานเยอะมากงานใหม่มาก งานมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าแบบเอามาแบบโละมาเหมาเลยอะลูกค้าราคาคือได้ flash sale ถูกๆเลยนะคะ คอท่อไทยทุงไทเทคืองานมีหมดเลยนะคะน้ำมันเบรกลูกค้า flash sale สุดๆเลยนะคะ ราคาตอนนี้นะ งานชุดโซ่สเตอร์ก็มีนะคะ เหลือประมาณนี้แล้วนะคะ ลูกค้างาน flash sale นะคะ แล้วก็ นี่นะคะทั้งงานเดิมงานเลทเลยนะคะ งานท่อก็มีลูกค้างานในกล่องก็มีนะคะ สามารถเข้ามาเลือกดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ งานแบบพวกเจาะตานะคะ งานดุมก็มีนะคะพี่งานดุมก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ดุมหน้าดุมหลังนะคะโซนิกแดดเวฟ 125R นะคะ ลูกค้างานคลิกก็มีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกซื้อที่หน้าร้านได้เลยนี่สวิงอาร์มทุกคน งานสวิงอาร์มก็มีนะคะ เหลือประมาณนี้แล้วนะ งานใหม่มากลูกค้างานจริงคือใหม่มากนะคะ นี่ก็จะเป็นงานแบบพวกแบบโลอยากให้พี่ๆมาเลือกแบบรื้อกันเลยอะลูกค้าเห็นปะ งานแบบเหลือเท่านี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจมาเลือกดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะโซนนี้ตัวนี้จะเป็นงานโซนหน้าบ้านงานลดราคายางในคือแบบลดเดือดมากลูกค้าเห็นไหม นี่นะคะ งานประมาณนี้เลยนะคะ นี่ปอกมือลูกค้าเหลือ 20 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดอันนี้นะคะ ปอกมือเหลือ 20 บาท พี่ท่านไหนที่สนใจก็มาเลือกดูนะคะน็อตซาลาเปาเหลือ 19 บาททุกคนนี่ เหลือ 19 บาทงานแพ็กเกจกล่องอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้างานมีหลายสีนะคะ เข้ามาเลือกซื้อได้เลยนะคะ อุดปลายแฮนด์งานแบรนด์นะคะ ลูกค้านี่งานแบรนด์มีหลายสีนะคะ จะมีสีทองสีแดงสองสีมั้งทุกคน นี่ทุกคนตาพักเท้านะคะจระเข้นะคะ นี่ลูกค้า ใครที่แบบ สนิมเกาะแล้วยางพักเท้าเกาะแล้วสามารถมาจัดอันใหม่ได้เลยนะคะ เป็นงานประมาณนี้ งานแบบเกาะป้ายทะเบียนก็มีนะคะ ลูกค้า flash sale 2อันอยู่ที่ 99 บาทมาถ้าหนูจำไม่ผิดแล้วก็จะเป็นงาน โซ่งานแต่งสีนะคะ ลูกค้างานแต่งสีประมาณนี้เลยนะคะ งานแบรนด์โซ่พระอาทิตย์ลูกค้าเห็นปะ ที่หนูจะหยิบให้ดูนี่ งานแต่งสีงานพระอาทิตย์โซ่แบบลูกค้าอย่างนี้เลยนะ งานใหม่มากลดราคาสุดๆนะคะ จากราคาหน้าร้าน390เหลือประมาณ199 บาทค้ำไทเทก็มีนะคะค้ำรถยนต์นี่เลยนะคะ งานประมาณนี้เลยโซนหน้าบ้านก็จะเป็นงาน พวกคอท่อค้ำไทเทประมาณนี้ท่อก็มีนะคะ ลูกค้าท่อรถยนต์นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามรุ่นก่อนได้เลย นี่งานแบบพวกกันลายก็มีงานชุดสีหน้าศาลพระภูมิก็มีใครที่สนใจก็เข้ามาเลือกดูเลือกซื้อได้เลยค่ะทุกคนงานคือเยอะมากนี่เลยประมาณนี้เลยนะคะ